โอ้ถอดพับเออถอดพับ
มื้อนี้มาหายายเด้อจ้า
ไปหันไปนี่จัง
มื้อนี้หายาย
ง่าย
นี่ก็เลื่อน
โอ
มันป้รับระดับได้
เออเออ
ไปย่างเด้อบ้านนี่พี่ให้เขาโซ่มเด้อ
ซื้อไม้กันเฒ่ามาให้ผู้เฒ่า
เฮ้ยเขาโซ่มเด้อย่างเด้อบ้านนี้
จังสี่แล้วหมู่ข่อยกันหนีไปให้ไปหน้าอยู่ผู้เดียวของหมอก
เออ
มื้อนี้เขาอันคูดมั่นเลยได้เอาบักนี่เขามานี่
ของผู้ใดล่ะนะ
ของอัน
ของไอแดง
บักแบง
โอ้รถมาพาเองเป็นได้บ่บก
มาหายาย
มาได้
เอาผ้ามาสิค่ะ
บรรยากาศในเรือน โอ้ยนี่ล่ะสาวสกลมาอยู่ตอนน้อยๆ
นี่ล่ะต้นเนี่ยคนเสียตะกี้มันจะอายเขา
สาวสกลมาอยู่ตอนน้อยๆมาเล่นมาเที่ยวหา มาหาเยี่ยมบ้าน บ้านพ่อ เอ้ย เอื้อยพ่อนะจ๊ะ
จักเท่าใดเด้ออายุเราก็บ่ได้รู้จักซ้ำว่าซั่นดอก
บ่ได้ถามจักเทีย
อืม
ก็สิบ่แปดสิบเท่าไหร่
เย่เย่เจ้าอายุเท่าใดว่า
แปดสิบกว่าว่ะ
จักว่าซั่นดอก
อยู่บ้านมันได้แปดสิบหก
แปดสิบห้าแปดสิบหกนั่นล่ะ
ไปโรงพยาบาลมื้อนั้นเขาว่าได้แปดสิบ
พูดยังไงใส่กันเลย
บ่ใส่ดอกให้ยายน้อยไว้ให้ซื้อให้ยายน้อยซื้ออยู่ซื้อกินนั่นล่ะ
เอาให้เอาเขาเอาให้ยายน้อยละเด้อได้ยินบ่อันนี้เขาให้ยายน้อยแล้ว
เขาเอาใส่มือให้เขายานมันเฮีย
มีแต่เพิ่นสิใส่เสียบักกะแลงเพิ่นไว้นั่นล่ะ
ว่าเคยเฮีย
เออไป
นะยาย
แล้วนึงก็ว่าเงินกูเสีย
ลูกหลานผูกแขนน้อยอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อืม
เสียอีหลีเลย
บ่เก็บบ่ไข่
เขาลักเงินกูแล้วเงินกูเสียแล้ว
บ่จน อยู่ดีไม่แห้งซุ่มซุ่มลูกซุ่ม
เมืองมาตะปุ่น
กูเขาไปอาบน้ำมาข้าวเดียวเงินกูบ่เห็น
หลาน ลูกหลานมายามใดก็ให้พ่อเด้อ
เฮีย กับเมืองอันนะ
อืม
อย่างนี้นะแต่ว่า
อันนะ
เออ
บ่
เงินเฮียเงินเฮีย
พอท่านไอ้แง่ใช่กัน
ว่าเขาลักเอา
ผูกที่นี่ใส่
ถูกแล้ว
ทำมาผูกไม่ไงฮะ
เอาไว้ไว้กูต้าน
ถูกเลย
ให้พี่ยายหน่อยเอาไว้เด้อ
ให้เพิ่นเอาไว้เพิ่นก็ดีใจ
เอาแต่แรก
ของเพิ่นมันเป็นของเพิ่น
มันสิเหี่ย
บ่เฮียดอกเสียปากกะแรงเพิ่นดีคือตาย
โอ้ยพ่อใหญ่บักเสียวให้มื้อนั้นท่านขึ้นรถเฮ็ดเฮียแล้วสอง
พูดน่ะได้หลายคน
นั่น
อืม
หมู่
อืม
บ่เนี่ย
อยู่ดีไม่แห้งเด้อยายเด้อ อยู่
ให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
เป็นลมโพนลมไส้ลูกหลานไป
หาเงินหาคำก็ให้ลูกหลานได้ร่ำได้รวยเด้อ
หลายๆปี แม่น
วันนี้อีกสามปีตองจังสิมาไก่เห็นคือเก่า
ให้เจ้าอัน พันหนึ่งให้ขึ้นมาเป็นพันพันล้านพุ่นเด้อ
ร้อยเออ
อืม
กลับมายามใดก็ให้เห็นนั่งอยู่เรือนนี่ล่ะเด้อเด้ออย่าไปทางใดเด้อบัดนี้
บ่ไปดอกไปบ่ได้
โอ้ย นั่งอยู่ต้นนี้
เอามาขอจักสินได้ไหม
ให้นั่งอยู่ที่นี่เลยเนาะ
เขาเฮียเขาอยู่นี่ละ
เอาผูกแล้วข่อยในบัดนี้ข่อยยังนอนบ่หลับ
ไปนั่ง
เบ้ยเขาได้เห็นหุงผูกให้บ่ล่ะ
เห็น
โอ้ย
หน้าตาดีคือหยังเด้อ
นอนบ่หลับเลยเจ้า
ผูกบ่ผูกก็นอนบ่หลับของยายพ่น
แม่ใหญ่
บ่โทรศัพท์ไปเสียงไว้
เล่นโทรศัพท์ติ
เล่นมั่วข้อยไปเช็กเบิ่งจักว่าอันผู้ใดผู้ใดกดเข้ามาเออนั่นล่ะเขา
มันนั่น มัน
เป็นเพื่อนเขาเบิดติ
สิมาอัน
บ่บ่ได้
นั่นเพิ่น
ที่มาตัวหลอก
เขาสิมาตัว
แต่รูดซื่อ
ทางมัน
เขาสิมาตัวเพิ่น
ๆมีแต่รูดซื่อๆข่อยบ่ได้กดหันกดนี่เด้อ
จักสิกดเบิ่งเฮ็ดอิหยังเบิ่งบ่เป็น
โดดมันก็ไปเนาะ
ไปกดอัน
ปลูกปลูกให้น้องชายถึงตัวบัดนี้ย่าปลูกให้พ่ออีตัวให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลานมื้อนี้ละไอ้ตั้ม
รู้หมดเว้ย
อืมอืมใหญ่หมู่ติ
เอื้อยหมู่
มึงน้องไปก่อนเลยเอ้ยให้
อันแห้งมา
น้องเคยก็ไปน้องชายก็ไปติ
ว่าบ่ไปตึกมันก็บ่ได้กินเนาะ
ยังผู้เดียวเลยผู้ชาย
ไม่ยิ่งเหลือสองตีสาม
เหลือสาม
สาม
สามกับ
ชายเหลือผู้เดียว
สามกับเหล้าเอาผู้ใดต่อ
ตามบ่แม่
ตั้มว่าทำ
ถูกเลย
ให้อีนาง
ผูกให้แม่ยายผูกให้
ใช่ก็หาปลาว่าเป็นเว้ย
อาผูแม่ทุ่มก่อน
อืม
มาย่ำใดก็ได้
เออสาธุ
ยิ่งเจอยิ่งแห้งผู้ใดก็ได้
เอาบ่มีลูกมีไผใครดีล่ะแม่
อ้าวก็ถ้าเกิดเราก็บอกว่าถือ
นักหวานดิ
บ่
เป็นเบาหวานบ่แม่
อืม
พอเจอซื้อได้คน
เอาแตะเริ่มเป็น
นี้
เอาไงทุ่มเจ้าได้เบาหวานอยู่บ่
เออ
โอ้ได้สมาชิกใหม่จ้ะ
ได้สมาชิกใหม่อ่า
แห้งไม่ทุ่มเลย
มาบัดนี้ดีแม่แล้วแม่พูดเลย
ผูกให้เด้ผมบ่ผูกให้
สา
เอามา
มา
เดี๋ยวอยู่ในนี่นะ
มันบ่ได้ไปหรอกว่ามีลูกหลาน
เอาอยู่ได้นี่
อืมเอาอยู่ในนี่เด้อติ
มาเด้อมาบอกเด้อวันที่หนึ่งนี่
วันที่สามสิบแต่ตัว
หามามาให้แน่หาเงินหาทองมาเลี้ยงมาเสียแน่
เจ้าหนางโฮมเด้อ
เมียมันหลายคนอยู่สามคนตลอด
มาหา
หาเอามายังหลายคน เอาหามาขี่เลยเนาะ
ได้จะเคยจะไข่แล้ว
บ่ได้ได้แต่เคยล่ะบ่มีไผได้ลูกสาว
สิจักสาว
แม่สาม
สามสาม
จ้ามาหาเอื้อยเอื้อยพอคนที่
ตัวใหญ่นั่นบ่
ยายคนที่สองบ่ฮะหรือคนไหน
โอ้ยคนที่สี่
คนที่ห้าพุ่น
คนที่ห้า
โอ้
เอาลวด
สี่เลยเว้ย
โอ้ยลวดแบบ
แม่นบ่
สายเดียวนั่น
จักคน
เอาซะนั่น
เจ็ดกับผู้นั่นดิ
โอ้แล้วเสียมัน
ได้ แม่นี่ได้เจ็ดคนนั่นผู้เจ็ดผู้ชาย
อีผู้ผู้สุดท้าย
นั่นให้ซื้อๆดอกนั่นแปดหลังนั่น
นั่นล่ะผู้สุดท้าย
ใส่
อันนี้มาเล่น
ใส่พอได้กินอยู่นี่
เก็บลง YouTube ไว้ตัว
เอาไม้ไว้ดีๆจัง
อืม
บ่หลง
เขาข่อยมันอึดหนูเขาบ่หัน
มาเยี่ยมญาติพี่น้องนะจ๊ะ
บ่อึดแล้วทั้ง
เข้าไปเบิ่งเด้อ YouTube เด้อใครอยากเห็นเจ้าของ
อยู่นี่ก็อึดอยู่ขัดย่างหากับผัดพระได้ออมในหมกอยู่
เบิ่งมาทงไห้ทงนาบรรยากาศบ้านเฮา นี่แต่ทายแต่ทายบ่ได้โหลด
ว่านี่
หมกหนูนะจ๊ะพี่น้อ
ผู้นึงว่าอยากยอดอ้อยไม่แกงมาแล้ว
ง
เอาแม่
หมก
เอาไปเอารถนั่นบ่แม่นน้องข่อยเก่าได้อยู่
หมูว่ากินเพื่อในเด้อค่ะนะ
ไปใส่สิบ่ได้ยิน
ข่อยกินเพื่อเจ้าเด้อเนี่ยหนูข่อยบ่กินหนูเด้อนี่พี่จ๋า
ต่ออยู่ทะเล
เออ เขาบ่ได้แพงดอกอ้อยเขาสิตัดแล้ว
เอ
ย่ามนี่เขาบ่แพงยอด
เอาอยู่บ่ยอดมัน
ส่วนสาว
แซ่บ
เด้ต้นมันไปเอาดูได้ล่ะก็พากันไปเอาทำแม่
หนูกินเพื่อเจ้าเด้อนี่พี่จ๋านี่หมกหนูนี่
ลูก มาเอาติ๊บเขามาเอาติ๊บเขาบอกเขาได้ย้ายสีอะไรแล้ว
กินข้าวละ
ของไผล่ะ
แซ่บเด้อสาวหมกหนูเราแซ่บแซ่บ
อัน
ที่เขาไม่หรือวะนี่
เออ
เออกินเข้าไปแล้วมันก็ได้
ไม่มากูหาเต็มไปกิน
อัน
โอ้ย
ทั้งคนมันบอกเขา
อันข่อยจกข่อยว่าสิอุ่น
โอ้ยมันเย็น
ข่อยกินแล้วข่อยก็จกข่อยว่าสิอุ่น
กินข้าวกินข้าว
เย็นเย็น
นั่งแม่หำ
น่ะเนาะ
ใครก็ทั้งนี้
หนึ่งก็ดึงเอา
ไม่เรื่องเลย
เดี๋ยวมันหัก
เรามาไก่แล้ว
อีหยังนะพ่อลุงนะหมกจ้าปลาแดก
เอาดูเออเออ
โอ้ยเตียงกันเลย
ลงดอกกินเอาใส่ระเบิดตัวนี้บ่
ผีมาทางผีเนาะ
บ่ท่านี่ล่ะ
เอาคือว่านั่งหำนั่งลูกเปียงบ่หักดอก
เรื่องหัก
นั่งจังไหนผู้จ้อยก็หมู่น่ะ
มาเด้อกินข้าวน้ำกันจ้ากันนั้น
อันอันนี้ก็อัน
อันนั้น
แม่หนึ่งอยู่หน้า
ตามึงเข้ม
อืมจับจับ
หนาวยุกไก่ผู้หนาวคักอยู่บ่
หนาว
บ่อยากเว้า
ห่มสามผืนยังปน
หนาวหลายคือว่าสิขึ้นไปอันหาผ้าห่มเมาอันซ้อนก็บ่อยากลุกมันแรงสิหาไว้
ว่านนี่ก็จะนุกกินใส่มัน
ยังเกาะ
ผู้เดียว
ไปหรือยัง
ไปหู
ตายบ่จะมาจงไว้
ลูกนี้
บ่ฮู้ว่าสิมาเด้อแต่ว่า
จักรยานเขาฟันทิ้งหรือบ่คือบางทีไปตรง
<laughs> แต่ก็คือไปอยู่ติ
คือเคยขี่อยู่ติ
อืม
คือว่าสิไปฮอดลงสวนพุ่นจักรยานก็ได้
ก็น้ำกุ้มกันบ่เศร้าซื่อตัว
ที่สิวใหญ่เราไปเขาเขาบอกว่าน้อยไปเอาตัว
โอ้แต่มึงดูนัวนัว
ยับเขาเองแม่สาว
อีหยังนัว
ก็แดด
โอ้ยมาหาสิบ่เขากินปลาแดก
โอ้ยเรื่องเรื่องกิน
ซื้อละเมื่อไหร่ถ่าเนาะ
มันก็มาจำเพิ่นหา
กัดว่าพี่คนเด้อดาวจะอันกับแก้ม
มานั่งทางนี้เจ้าน่ะมานั่งทางนั้น
นี่ละ
ก็กินปนมึงยังพริกได้เป็นหน่วย
ร้อยแปดสิบ
มานี่ซุ่มยังเช็ดว่าหมูเจ้าไปสีเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวยังมันเหมือนลูกปืนบ่
หมูข่อยเศร้าไปสีแล้วเด้
พี่จ๋ามาเด้อหมกหนูเด้อจ้า พี่จ๋า
แต่แกงบดเขาน่ะมันขาดมันนึงหัน
หนู
เพียงหลายหลาย
มันสิบ่สีจักเกียจัง
อืมสับ
ไม่สีเจ้าของเขาไม่ได้กินมา
บ่สีเขาเจ้า
บ่
เอาไปเอามาขายคือร้านอีกไปนี่
โอ้ยป่านนี้กินเบิด
บ่เบิดเด้ออันนี้ก็ได้ กินเบิดเท่ากัน
สีเขาเจ้า
คุยได้ไหมล่ะ
ฝีมือฝีมือแม่ป่าแซ่บเจ้าหึงเหรอเจ้าก็บ่นั่งพี่
ถึงเรื่องเรื่อง
อันนี้บ่บ่เป็นนี่
เอาไปตั้งใจก็ได้ว่าเอาไปใต้ก็ได้
มุนคือรถที่
หมูสีน้ำบ่หลายสิมาสีตาอันพี่น้องเจ้าของมันก็พ่อซื้ออยู่ดอกมันบ่แพงปานใด
ค่าไฟห้องแล้ว
มีโรคจีนบืดเนี่ยแต่ว่ามันได้สมดู
แต่โอ้ใส่สมด้วย
ค่าไฟห้องแล้ว
เครื่องมันหน่อยเนาะ
ไฟบ่แพงได้เลยยาย
เครื่องมันหน่อย
น้ำ
แต่ใส่เยอะนี่ก็ค่อยก็เสียเดือนละสาม
นี่หลาย
ยอดอ้อยนะจ๊ะยอดอ้อยแม่ป่าเพิ่นเอายอดอ้อยให้
สองบาท
ของคือหยังนี่เด้อเพิ่นเฮ็ดเวียกอะผลระวังมืออย่าคล้องแล้วล่ะล่ะเอาไปแลกเรามันมันน่ะมาให้แม่ขุดให้แม่กินมาบ่มันเนาะได้พอสิบตัวล่ะนะ
บ่เรียนไปไสเนาะ
พวนแล้ว
เอามันมีห้างขึ้นหนูที่กับปูร้านปูร้านเป็นห้างขึ้นหนูเนาะ
บัดมันแล่นสิแล่นน้ำมันบ่ได้อีกกระปูนะคือต้นตะไคร่เนาะยาย
กูทั้งคนหลายบ่
หลาย
ยัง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 
ยอดใหญ่อวบอวบ
เนื้อกับปูพอดีกับปูแดงนี่น้ำมาน้าข่อยว่าคือปวดคนเพิ่งเขาคือปวดถ้าเขาว่าไว้ข่อยลุยน้ำนี่
มันหามกับปู
เขาเจ้าก็ละตัดต้นมันละบ่ยายเขาเจ้าก็ละตัดต้นมันละ
บ่ทันตัดง่าย
เขากินแล้วก็ลงไป
เราบ่อยากว่ากินเลยกินที่มันเนาะ
ปูปูปู โอ้ มันก็ได้หลายตัวตัวนี้
เอายาออกก่อนจะเห็น
อืมป้าได้หลายตัวเติบ
อันพักผมให้ชมนั่นน่ะ
อีกระปู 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 สิพาเด็กน้อยไปถ่ายเฮ็ดคลิปขุดอีกระปูอยู่ทุ่งนาอยู่ โอ้ได้หลายเติบอยู่เดะ
นี่เด้อกับปู
อ่อม